เอง
มื้อนี้เปิดคลิปอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่นว่ะ
โห
บ่แม่นได้
ใส่กระนุกกระมุกกระมุมอยู่พี่น้องเอ้ยจมเบ้าไว้ผู้เดียวเนาะเอา สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพี่น้องกันเบิดสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะฮะ เท่บ่ <laughs> เฮ้ยเนาะ มายามใดก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยผู้น้ำล่อแล้วกะ
ไม่เด็ดพี่
นี่ น้ำล่อแล้ว
ยังบ่จะมีกินแหละเนาะ
โดย
คนเฮา
อ๋อ
นั่งซื่อๆก็หิวตายเลยเนาะ
โดย เลี้ยงใหม่แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ
จูดเอื้อยนะ
มื้ออื่นจูดบ่ ติโต
บ่ได้ยากเลยบุญเด้
เฮ้ยอันนั้นแล้วล่ะบ่
นิดแรกเลยเด้
ยิบได้เลย
จันน่ะคำมาเอา
จันบ่มาเอานะ บ่ขายต่อบ่
บ่แล้วหนีได้บ่ได้บ่ได้ รับหนีบ่ได้นะ
ฮะ ขายต่อไปยัง เอาเจ้าสิได้เป็นหนี้เอ้ย บ่เอาบ่
อย่าเขาเป็นบ้านะ อย่าเฮ็ดให้เขาเป็นบ้านะบุญ เอาตอนนี้ก็ได้นะ
เออถ่าเตานี้บ่ แม่นอยู่บ่
มันงามเนาะบุญมีแต่ใบงามๆกล้าไหน
เอา เนาะเริ่มอันเริ่มนี่เตาน่าจะเป็นเตาที่4บ่ แม่นบ่
เออเตานี่สิไม่ได้10 สอบ
10 สอบ
ได้เบิ่งพื้นแดมใหญ่
บ่เชื่อ
อย่าว่านะบุญ
บ่เชื่อเจ้าดอกเจ้าว่าเชื่อได้10 สอบนี่ตั้งใส่เตาแหละ
โอ้โหขายว่าจ้ะ
เออ
ขายไปทีละน้อย
ขายเทื่อละจักชอบเอ้า
ขายทีละ3-4 สอบมา
ฮะ
เออบัดนี้บ่แล้วเยอะอย่าขายได้บัดนี้
บ่ขายบ่
ลาบ
เก็บไปบ่
ถ้าขายให้ไผก็ได้10 สอบเนาะ
เออ
400,000โลด
10 สอบ 400,000เลยบัดนี้
แล้วไอ้จันขึ้นเลยเนาะ40มา
ฮะ
จันเด้
ให้มันเป็นจันบ่มาน่ะแม่นบ่
จ้ะ
โอ้บ่แม่น
บุญบ่
โดย
จันบ่มาดอกค่ะผู้
ค่ำบ่เพิ่นบอกแล้ว ฮะ
บ่มาหลายมื้อขายเนาะบุญเนาะ
บ่มาหลายมื้อก็ขายต่อตาย
พอดีแล้วจันน่ะ บ่เฮ็ดเนาะ อะไรนะเย็นนี่เนาะ
เออ เอาพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มลำเลียง
ยับ
เตาที่
ยับน้ำสิถือ
ที่สี่
ที่สี่ที่ห้าพุ่นแหละ
ที่สี่ที่ห้าเบิดแล้วบาทนี่
บ่เบิดไปหาใหม่
ไปหาอยู่ใช้บาทนี่
ผู้พาอยู่แถวหน้าเขาพุ่นแหละ รุ่นเอื้อยนี่มีมันได้พื้นนะ
บ่
เขาขายซื่อๆเนาะ มีหลาย มีคนหาให้อีก
มีไผหาให้น่ะ
มี
มีกิ๊กหาให้บ่จักอันนี้แม่นบ่ เนาะ FC เพิ่นบอกว่าให้เขามาหาพี่เพ็ญบ่อยๆนะ พี่เพ็ญอารมณ์ดี
มาต่อ
พี่เพ็ญคนขยัน
ขอเงินซื้อน้ำกินแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
ว่าในบุญพี่เพ็ญต้องขอเงินซื้อน้ำกิน
บ่ขอเงินซื้อน้ำบ่
ได้เนาะ
หน้าขาวบ่ต้องทาเนาะ
มีเงินซื้อได้เนาะ
พอแล้วเนาะ ฮะ
มีเงินซื้อแล้ว
พอแล้วบ่ทาก็อย่าช่วยแล้วนี่
พอดีก็สิดำตายเท่าไทย
<laughs>
ถามมีเงินก่อน เขาแค่ทานแล้วสอบก่อนสิซื้อ ข้าวคือเก่าแล้วบุญ
เลย ขาวคือเก่าหั่นแหละ เพ่บ่
เพ่ครีมจีนน่ะ
รู้จักฮอดครีมจีนอีก
จีนเด้มันเหลืองค่ะ
บ่ ปกติจะใช้ครีมหยังค่ะ
ตู้เอื้อยซื้อมาแต่สวรรค์แต่ชุมเจ้ามาส่งเอื้อยอยู่แต่เบ็ดเอื้อยซื้อแม่น3กระลับ4กระลับพู ทึกอยู่พุ่นเนาะ อยู่พี่เพิ่นบ่มีเด้ครีมอยู่พี่ก็เสียหน้าไป
บ่ โดย
เอื้อยนะ
เอา
เอื้อยทุกจะได้เอื้อยก็นางามอยู่แล้วเห็นบ่ว่า
ทุกจำได้กันถ้าว่า
คน
เราใส่ครีมถึกพี่น้องเนาะถ้าว่าครีมบ่ถึกนี่หน้าดำแต่ว่า
เนาะแต่ละอายคน
เออ
บ่ได้มากก็ปืนหน้าปืนเอาไปสั่งมันดำ
เอาปืนให้เบิ่งได้มะเบิ่งดำไปดีบ่
บ่ได้จะเป็นดาวถึงไหวก็ได้
ขอเบิ่งแน่
บ่เบิ่งแต่บ่เฮิมเบิ่งเด้อไหนเบิ่ง
ฮะไว้สิจ้างเงินบ่ยอมเอาอีก
มันดำอายคน
อันนี้
เขาบอกทะโลกนะบุญเนาะอะไร
เอาก็สิเป็นหยังบางเทื่อ
ดำละอายทำงามค่ะแท้
บางเทื่อเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากฝากเงินมาซื้อครีมให้นะฮะว่ามันอันน่ะเป็นจุดอันว่าดำแบบใดอันนี้บ่ฮู้แหละนะแต่ว่าดำมันดำแบบ
คือว่าจันน่ะเป็นพันบาทไผจะมีปัญญาซื้อบ่ได้
ฮะ
อย่ามาให้ท้าได้บ่มีเงินได้ว่ะ
เป็นพันบาท
บ่ได้บ่
พันบาทพู
บ่ได้เอื้อ
เออ
แพงโพด
เออบ่ไหวตัวนี้บ่
บ่งามบ่ตายยากนะ วุ่นหัวบ่ได้จะได้งามขออิ่มท้องนะก็ตายยากนะ
บ่งามก็ตายา
แต่เสียไปแล้ว จะเฮ้ยเนี่ยบุญ
เลย
มาก็ได้บุญเด้อ
เอากับผักติ
ป้าลูกเพิ่นบ่ทาง
เจ้าโลดมีแต่เฮ็ดเนาะมายามใดก็ได้
เฮ็ดได้ล่ะบ่ได้นั่งจักเทื่อเช็ดอย่างบุญเวียงหั่น
จักอย่างแล้วมื้อนี้ได้จักอย่างแล้ว
ไปอับตัดพื้นเมียนอยู่ป่าผู้ใด ถ้าจะมาที่ใด
บ่
ไม่เช็ดทางได้เงิน
อันนี้เก็บไปดังนี่เนาะบ่ได้พักมื้อนี้นะอันนั้นนับมื้อได้จักอย่างแล้วมื้อนี้
หดผักหดหมี่เนาะ
หดผักกับหดหมี่
ตัดพื้นกองพื้น
ตัดพื้นกองพื้น
เพื่อนเนี่ยนะ
ปัดเฮือนอีก
โอ้มาผิดมาค่ายเด้ชงคิดต้น
บ่อันใดที่ว่าลูกพ่อเฮ็ดได้ก็ให้ลูกช่วยนำแหน่
ลูกเราก็หดเท่านี้แหละก็บ่ได้ซอยแล้วคิดสิกองกับพื้นน่ะ
แล้วจังว่าน่ะเนาะ ເນາະ ເກັບກະສົງກະສອບໄວ້.
เก็บแม่ก็ได้บุญ ยิงยายก็ปวดหัวนะ
ຮະ?
ยิงยายปวดหัว
<laughs>
คนอื่นมาเอานะ
โดย ผู้เพิ่นอันว่า กองไว้เรียบร้อยแล้ว อันที่ว่าตຽມໄວ້ໃຫ້ວັນຈັນນະເນາະ.
ຍິງຍາຍເບິ່ງໃນເຊິກເກະກະບໍ່ໄດ້ ເອື້ອຍບຸນມາ ອາຍຸມັນຄ່ອຍບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໂດຍ.
ດຽວຂ້ອຍເຮັດເອງ ເຮັດເອງ.
ໂອ້ ທາງລຸງເຮີມໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນັ້ນກໍສາວບຸນບັນນາ ທາງນ້ອງນ້ຳພິງເນາະ ກັບນ້ອງປູປາຢູ່ທາງນັ້ນ. ທາງນີ້ເອື້ອຍເພັນບໍ່ໄດ້ສົນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃສ່ກັນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນບຳບຳຢູ່. ໂດຍ ລາວດຸອີ່ຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ລາວບໍ່ໄດ້ຕົວະໄດ໋. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນວ່າຄົນຊື່ເພັນນີ້ຂະຫຍັນເພິ່ນວ່າເນາະ.
ວ່າບໍ່?
ເອົ້າ
ໂອ້ຍ ຂອບໃຈເດີ.
ເພັນ ເພັນນັ້ນວ່າທາງອັນວ່າ
ທາງນັ້ນມາວ່າຊື້ນ້ຳກິນໃນວັນນີ້
ທາງເມືອງພີນນີ້ກະ ຊື່ສາວລຳເພັນນັ້ນກະຂະຫຍັນຄືກັນ. ໂອ້ ຜັກຫຍ້າລາວນີ້ເຕັມເບິດ ຈົນມີໝ່ອງຢູ່ຍ່າງໄປບໍ່ ຊິພາໄປເບິ່ງ ມີທຸກຢ່າງເດ້ຂອງລາວນະ. ຊື່ເພັນຄືກັນກັບເຈົ້ານີ້ນະ. ນີ້ກໍຊື່
ໄປຫານ້ອງເອີຍ ຜົວບໍ່ມີເນາະ.
ເອົາ ນັ້ນລາວກໍບໍ່ມີຜົວແລ້ວ ລ້ຽງລູກຄົນດຽວ.
ນະ ເຫັນບໍ່
ປູກຜັກປູກຫຍ້າພໍໄດ້ກິນລາວກໍໄດ້.
ເບິ່ງກິນ.
ວ່າ ນີ້ແຫຼະ ລາວກໍເກັບ
ພໍໄດ້ກິນໄດ້ ເຮັດກໍພໍໄດ້
ເຮັດພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເອົາ
ລູກຍັງນ້ອຍ
ລູກມັນຍັງນ້ອຍເນາະ.
ໄປໄດ້ລະເອີຍ.
ຮະ?
ໄປໃສບໍ່ໄດ້ ລູກມັນມີພະແນມເນາະ ປູປາວັດທະນານະ.
ໂດຍ.
ຈະໄປເຮັດວຽກກໍໄດ້ຢູ່ ຈະໄປແຊວນະ. ກໍໄປໄດ້ຢູ່ທຸກຄົນກໍຕີກັນ.
ແມ່ນເພິ່ນມາສົ່ງປູນບໍ່ນະ? ລຸງເຮີມສັ່ງປູນບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ
ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຈັກ
ຮະ?
ເພິ່ນໄດ້ໃຊ້ນະ ເພິ່ນໄປໃສລະ?
ລາວວ່າລາວຊິໄປຖວາຍນ້ຳບໍ່? ແຕ່ວ່າລາວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກດອກເນາະ.
ປູປາ ປູປາ
ມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂທຫາເຮີມເດ້ ນີ້ມາປູນມານະຫັ້ນ.
ລາວທັນໄດ້ໄປນະ.
ໄດ້ຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ດຽວລາວກັບມາ. ເນາະ ສັ່ງມາໄວ້ເນາະ. ດຽວ ຮະ?
ອ້າວ ລູກໆ ເຈົ້າວ່າໃນສັ່ນແຂງເນາະ.
ຮະ?
ປໍໂຕທະນາງນະ. ຜູ້ປ້ານະນອນກັບພັນເຫັນຢູ່.
ພັນເຫັນບໍ່?
ງາມແທ້ແມ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ມັນເປັນບ້າບໍ່ ເຂົາຍັງບໍ່ເຄີຍໄດ້ລູກວ່າ.
<laughs>
ສັ່ນແຂງເດ້ເນາະ ບູນເປັນເລີຍເນາະ.
ແມ່ນເປັນເບິດແລ້ວ.
ເປັນຕາແພງເນາະ.
ສັ່ນແຂງຈຶກໆໆໆ ເຮັດຫຍັງກໍເປັນເບິດໄດ້
ເນາະ ຄືກັນກັບເຈົ້ານະ.
ຮະ?
ຄົນແຂງໃຫຍ່ມັນຍ່າງໄວໄດ໋.
ຍ່າງໄວບໍ່?
ແມ່ແພງເດ້ເນາະ ແມ່ນະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຊິບໍ່ເຄີຍໄດ້ລູກເດ້ ໄດ້ຫຼາຍຄົນ ລູກຊິບໍ່ຂີ້ຄ້ານນະ.
ແພງເດ້ ແພງຊຸດເລີຍ ແມ່ເພິ່ນກະ ທັງພໍ່ທັງແມ່ນີ້ແຫຼະ ແພງ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າເຮັດແພງໄດ້ ຄະເມັນບໍ່ໄດ້ນະຫະ ມັນຄືກັນເດ້ບຸນ.
ຮະ?
ຍິງເດ້ ຄືກັນ ຮັ່ງມີໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຮັ່ງມີໄດ້ລະ ຖ້າເບິ່ງເດີ.
ຮັ່ງບໍ່ເອື້ອຍເພັນ?
ຮັ່ງໄດ້.
ຊິຮັ່ງໄປມື້ໜ້າບໍ່?
ມີແລ້ວ ເຈົ້າກໍມີຊ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເອີ ເອົາ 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 ໃຄຢູ່ຄຳວ່າຮັ່ງໄປມື້ໜ້າ.
ຮັ່ງໄດ້ລະ ມີເດີ ຖ້າເບິ່ງໂລດ.
ໃຫ້ໜ້າ ເປີດໜ້າມາເບິ່ງນະແມ່. ເອີ.
ໂອ້ຍ ຖ້າຂ້ອຍງາມ ຂ້ອຍເຈົ້າກໍເຄີຍເຫັນຂ້ອຍບໍ່?
ອໍ ກໍເບິ່ງວ່າມັນເຫຼຊ່ຳໃດຫັ້ນນະ ຊ່ຳບໍ່ກະປິ.
ດຽວຂອງຫັນເນາະ.
ຮະ?
ເຂົາທວງມາເຈ້ ເຂົາພວກລົດຈັກຫັ້ນ.
ໃຜ?
ຕັ້ງອິບຊີ້ວ່າ ໂອ້ ທຳໄມເປັນຢ່າງນັ້ນວະ?
ບໍ່?
ເອີ ເຂົາພວກລົດຈັກມາເຈັດແປດຄັນນະ.
ມື້ໃດນະ?
ເວັນນີ້.
ໃຜມານະ?
ຈັກໃຜຫຼາຍເລີຍ.
ຊື່ວ່າແນວໃດແດ່ ຮູ້ຈັກຢູ່ບໍ່?
ຈັກແຕ່ບ່າວປະສັງ ບໍ່ຈັກ ຜູ້ບ່າວຈັກ.
ຫື?
ມັນຫຼາຍຄົນແປກໜ້າໝົດເລີຍ.
ຫຼາຍຄົນແປກໜ້າເບິດ.
ເອີ ຜູ້ຈັກ ຜູ້ຈັກ ຜູ້ສູງຜູ້ຫຼໍ່ເນາະ.
ຜູ້ສູງຜູ້ຫຼໍ່ແດ່.
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ສົນໃຈດອກ.
ມີຢູ່ບໍ່ຄົນທີ່ວ່າສະເປັກເຈົ້ານະ?
ເອີ ຜູ້ໜຶ່ງທີ່ສູງຫຼໍ່ຢູ່.
ຜູ້ໜຶ່ງສູງໆ ໃຜເດ້ບາດນີ້?
ມັນຫຼາຍເດ້ບຸນ.
ຮະ?
ນ້ອຍໆ ກົມໆ ມັນຫຼໍ່ຢູ່.
ນ້ອຍໆ ກົມໆ ຫຼໍ່ໆ ເສັດບາດນີ້ເຈົ້າ.
ບໍ່ແມ່ນເດ້.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ຜູ້ບ່າວ ຜູ້ບ່າວງາມເລີຍ.
ເອີ
ງາມເລີຍ ບໍ່ໄດ້ ເອີ ຈື່ແຕ່ບ່າວຖານັ້ນແຫຼະ ອ້ວນໆ ນັ້ນ.
ອໍ ອ້ວນໆ
ແຕ່ໃກ້ນັ້ນມີແຕ່ຄົນໃໝ່ມັນເດ້ບຸນ. ມັນມາສາມເທື່ອແລ້ວເດ້ໃນເຮືອນນີ້.
ໂດຍ ກາຍຫັ້ນບໍ່ເຈີ.
ບໍ່ ໃຜສູ່ຄົນງ່າຍເນາະເອື້ອຍ.
ໂດຍ ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່?
ຕັ້ງແຕ່ກີ້ນີ້ນະ ທ່ຽງນີ້ແຫຼະ.
ຫວ່າງທ່ຽງນີ້. ອໍ ໂດຍ.
ເອີ ນ້ອງວາສະໜາມັນກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຫັ້ນບຸນ?
ຮະ?
ນັ່ງ
ລູກສາວບໍ່?
ເອີ.
ກິນເຂົ້ານີ້ຫຼອກນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ແບບວ່າຈົກບໍ່?
ຮະ? ຈົກເຂົ້າ. ແມ່ນ ຈົກເຂົ້າເປັນປັ້ນນີ້ນະ ເພິ່ນຈົກ
ບໍ່ ແບບເຈົ້າຍຳຊີ້ໆ ມັນກິນມັນແຮງໃຫຍ່ໄວເດີບຸນ.
ກິນຢູ່ ແຕ່ວ່າກິນບໍ່ຫຼາຍ.
ໂຕແຮງໃຫຍ່ຂຶ້ນເນາະ ຄືເນື້ອຢູ່. ຜູ້ປ້າແມ່ແພງໄດ້ ແມ່ເພັນວ່າ ເພັນກະກົດລູກຈະມັນໄຫຼມາເດ້.
ວ່າ
ຕູ້ບີກິຊອບເດ້ ຜູ້ປ້າເບິ່ງ ແຕ່ລະມື້ມາ ຈະເບິ່ງດ້ວຍແມ່ເພັນ ປ້າເຖິງມາເບິ່ງກໍໄດ້ກັບຜູ້ປ້າແຕ່ລະມື້. ບັດລະມັນໄຫ້ເດ້ ບັດລະມັນຮ້ອງ. ຜູ້ປ້າເບິ່ງໝົດທຸກຢ່າງ ຜູ້ປ້າ.
ໂດຍ.
ແນ່ໆ ນີ້ຈະຄືອັນບ່າວບົວນະມັນນະ.
ບໍ່?
ເອີ ແຂ້ງເພິ່ນເຫີມເດ້. ໜ້ານ້ອຍໆເດ້.
ໂດຍ.
ເພິ່ນແຂນເຫີມນີ້ບັກໃຫຍ່.
ແຂງຄືກັນ.
ເອີ ອັນນີ້ແກນມາຈາກໝົດເລີຍ ກໍໂຕ ແຮງໃຫຍ່ເນາະ ຄືເນື້ອຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນໆຂຶ້ນມາເລີຍເນາະ.
งามใดสนาง
ເອົາ ດຽວພຸ້ນແຫຼະ ຈຶ່ງພາມາຫຼິ້ນ ພໍດີແຫຼະ ມາວັນນີ້ພໍດີເຮືອນເຈົ້າແລ້ວບັດນີ້ນະ.
ມາໝົດຫັ້ນແຫຼະ
ເພາະວ່າທາງລຸງເຮີມເພິ່ນກຳລັງດຳເນີນການນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໃຊ່
ສັ່ງປູນສັ່ງຫຍັງມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນີ້.
ມັນກໍແລ້ວແຫຼະ ສ້າງກໍແລ້ວເນາະ.
ຮະ?
ຊ່າງກໍມີແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ຊ່າງກໍມີແລ້ວ. ມ່ວນບໍ່ຊ່າງເພິ່ນມານີ້?
ເອີ ກໍລຸກລົ້ນແດ່ເນາະ ຢ້ານແຕ່ເຂົາມັນບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ.
ອໍ
ເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳນີ້ລະ
ຢ້ານແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນ.
ເອີ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງຫັ້ນແຫຼະ. ກໍຮັກເຂົາຄືກັນເນາະ.
ໂດຍ
ຄົນຢູ່ນຳກັນແຫຼະ.
ຮັກແພງກັນເນາະ.
ເອີ ກໍສະເໝີກັນເນາະ ກໍແລ້ວຈະພໍແລ້ວ ຄົງລູກພໍ່ເຖົ້າພໍ່ເຫີມເດ້.
ໂດຍ
ແພງໆແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ໃຜເວົ້າເກັ່ງອະ?
ໂອ້ຍ ເຖົ້າເຕ້ຍດຳຫັ້ນແຫຼະ.
<laughs>
ແບບນັ້ນແບບນີ້
ບໍ່
ແຕ່ບັກງາມຄືໝູກວ່າ.
<laughs> ເອົາ ແລ້ວເວົ້າຫຍອກເຈົ້າບໍ່? ແລ້ວເວົ້າຫຍອກໄວນະ ແລ້ວມັກເວົ້າຫຍອກເຈົ້ານະ.
ມານອນນຳຂ້ອຍບໍ່? ມຶງມາແລ້ວ ແລ້ວຊິໄໝມຶງວ່າ
<laughs>
ມຶງມາແລ້ວ ບັກເຕ້ຍເຂົາວ່ານະ. ຄົນເຕ້ຍຄືມຶງ ກູບໍ່ມັກເດ້ວ່າ.
ເອີ
ມັກຜູ້ງາມໆ ຫຼໍ່ໆ ພຸ້ນວ່າ.
ເອີ
ບໍ່ ອີແພ້ ມັນວ່າແນວນັ້ນວ່າ. ບໍ່ມັກໄດ້ເຕ້ຍ ກູບໍ່ມັກວ່າ.
ເອີ ມັກຄົນເຕ້ຍ.
ບໍ່ ແຕ່ຕາມເຕ້ຍກູມັກ ມັກສູງງາມ.
ເອີ ມັກສູງງາມ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍຢ່າວ່ານັ້ນກໍເອື້ອຍວ່າ.
ເອີ
ບໍ່ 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 ມຶງຢ່າວ່າມາວ່າ.
ເອີ
ຫຍອກກັນແບບນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ
ມັກຫຍອກໄດ້ເຕ້ຍນະ.
ແມ່ນ ລາວເປັນຄົນເວົ້າເປັນເດ້.
ແບບມັນຢາກໜຶ້ງເຂົ້າຊ່ອຍ ໜຶ້ງລ້າງບ່ວງລ້າງຖ້ວຍຊ່ອຍ. ບໍ່ ພໍ່ກໍລ້າງເອງ.
ໂດຍ
ບັກເຕ້ຍໄດ໋. ໃຊ່ກັນນັ້ນບໍ່ ເຂົາເຮັດຈະງຸມຈະງຸມຢູ່ໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຮູ້ປາກໄດ໋.
ບໍ່ປາກບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ຜູ້ໃຫຍ່ໆ ສູງໆ ມັນນະ.
ເອີ
ບໍ່ຈັກ.
ມີຜູ້ດຽວທີ່ເວົ້າເກັ່ງເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ວ່າໄປທຳມັນກໍມາປຸກກະດຸກໝຸນກົກລຸກມາ.
ແມ່ນ
ມ່ວນຢູ່ໃດບຸນ
ມ່ວນເນາະ ຖ້າເພິ່ນມາຢູ່ເນາະ ຄຶກຄັກເດ້ ມ່ວນເຮຮາຕອນເຊົ້າຕອນແລງກໍຄືວ່າ
ເຂົາບໍ່ເຮີມາກໍໄປຊື້
ໂດຍ
ມື້ໃດສາບານກໍຢ່າມັນເອີ
<laughs>
ເຂົາກໍດີຢູ່ເພິ່ນຖາມ.
ໂດຍ
ເອີຍ ບໍ່ຊາໃຜດອກໃຜມັນ ເອີຍ ກໍຮັບມັນແຫຼະເນາະ.
ແລ້ວກໍມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວລາທີມງານພໍ່ຕາຊ່າງເພິ່ນມານອນຢູ່
ເຂົາໄປເຮັດຢູ່ພຸ້ນນະ ເຂົາກິນມານອນນີ້ ມາອາບນ້ຳໄດ້.
ໂດຍ
ເປີດນ້ຳຊັກເຄື່ອງໃນຫ້ອງນ້ຳສະບາຍວ່າ.
ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນຢູ່ນີ້ເນາະ.
ສະບາຍເນາະ. ຢ່າໄປເວົ້າເພື່ອນຢູ່ນຳກັນໂລດ.
ໂດຍ
ມ່ວນໄດ້ ເຂົ້າມາຫຼາຍຄົນນະ.
ໃຈດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ເອື້ອຍເພັນນີ້.
ໂອ້
ລາວບໍ່ໄດ້ຂີ້ຖີ່ເອື້ອຍເພັນນະເນາະ.
ມີຫຍັງກໍເຂົາກໍແບ່ງໃຫ້ກິນ.
ຖ່ານ 10 ສອບນີ້ ຈັກວ່າເອື້ອຍເພັນຊິໃຫ້ເຮົາເມືອຊື່ໆ ຈັກມື້ນີ້ບໍ່? ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ເດ້ ຈັດຫາ.
<laughs> ຮະ?
ຈັດຫາແລ້ວຢູ່ຍາກ
ຈັດຫາຢູ່ຍາກບໍ່?
ເປັນເດືອນແລ້ວຈຶ່ງໄດ້ ຈັດຫາແລ້ວບໍ່ໄດ້.
ເອື້ອຍນີ້ຄືລູກຫຼີລົດໄປຂາຍ ໄປຫຍັງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໃຫ້ນ້ອງເວົ້ານະ. ອາຍໄດ້ລະ.
ໂດຍ.
ອະໄລ ພີ່ເພັນເປັນຄົນບ້າເຫຼືອນີ້.
ຂາຍແລ້ວຈະຂາຍຕໍ່ບາດນີ້.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ ອົດໄດ້ລະ.
ບໍ່ເອົາບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີກໍບໍ່ເອົາໄດ້ ເອົາເງິນເຂົາລະບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຂາຍ.
ບໍ່ຂາຍຕໍ່ເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ຂາຍແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ມີກໍຢ່າ ອົດແຫຼະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເອື້ອຍນະ.
ແມ່ນຄວາມລາວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຊິປູກອັນໝາກພິກໄດ້ບຸນເຕັມເລີຍຜູ້.
ຊິປູກຝັ່ງນີ້ນຳບໍ່?
ປູກຍາວໄປເລີຍ ເອີ ຜູ້.
ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານແບ້ກິນບໍ່ທາງນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ມີດອກ.
ບໍ່ມີບໍ່?
ຂ້ອຍເບິ່ງເອົາ.
ເບີ ແມ່ນເດ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ໄປໃສ
ບໍ່
ໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ປີນີ້ບໍ່ໄປໃສ.
ນີ້ເດ້ມະເຂືອເນາະ.
ເອີ ແບບວ່າຄືເນາະ ແມ່ກໍໃຫ້ແມ່ລົງມາຫາເດ້.
ໂທຫາຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ຮະ?
ຖ້າເຮົາຕ້ອງມີເງິນກ່ອນນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ກໍສົ່ງແຊັດກີບໃຫ້ລາວເມືອນະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ໃຫ້ຫຼາຍຈັກເທື່ອດອກ ບໍ່ມີແລ້ວ. ເພື່ອຊິໄດ້ເງິນເຮັດຖ່ານໃນເມືອງນະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງກໍບັດເດ້ແມ່ ຂໍໄດ້ແມ່ ໃຜຊິເບິ່ງບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ເອື້ອຍເອງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ໄດ້ຜູ້ປ້າຂາຍມັນເງິນຫຼາຍເຕີບໄດ້ຫາ ຂາຍຖ່ານວ່ານີ້ກໍໝົດແລ້ວເປັນແສນແຫຼະຫາ.
ເບິດແລ້ວບໍ່?
ຢາກິນບໍ່ ກໍຍັງເຫຼືອຢູ່ 300,000 ລະເອີຍ.
ເຫຼືອ 300,000.
ເອີ ບັດລູກເດ້.
ແບ່ງກັນນະ.
ຢາເດ້.
ບໍ່ ແບ່ງກັນກ່ອນ ເວົ້າເລື່ອງແບ່ງ ແບ່ງກັນ.
ແບ່ງບໍ່?
ແບ່ງນະ.
ວັດທະນາ 50 ຜູ້ປ້າ 50.
ເອີ
ເທົ່ານັ້ນເດ້ ບໍ່ໃຫ້ຫຼາຍນະ.
ເຮົາເດ້.
ເຈົ້າ ຂ້ອຍຊິຂໍນຳເຈົ້າ ເປັນບ້າ.
ມາ ມາ ມາແບ່ງກັນ ມາ ເງິນຂາຍຖ່ານມາລອງດູ ມາໄວ້ ຮະ <laughs> ຊິປູກຢູ່ນອກບາດນີ້.
ປູກໄດ້ລະ ເຮັດງາມໆ ມາໄດ້ບຸນ.
ປູກຢູ່ນອກນີ້
ນ້ຳໃນຫຼາຍເດ້ລະ.
ນ້ຳໃນນະບໍ່ອຶດ ແຕ່ວ່າ
ນ້ຳໃນຫຼາຍເດ້ລະ.
ເຈົ້າຕ້ອງລະວັງແບ້ກັບງົວເດີ.
ບໍ່ມີງົວດອກ ເຂົາເຮັດຮົ້ວອ້ອມເດ້.
ເອົາ ເບິ່ງຫາ ມັນເຂົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ທີ່ຢູ່.
ບໍ່ ມັນເຂົ້ານີ້ ມັນເຂົ້າທາງນີ້ເດ້ເພັນ.
ເຂົ້າກໍຄືຊິແນມນະ.
ແນມໄດ້ເນາະ.
ເຕັມເລີຍ ມັນໝາກຫຸ່ງຢູ່.
ອັນວ່າຂວດນີ້ ເອື້ອຍເພັນເກັບໃສ່ກະສອບຕ່າງຫາກເລີຍເດີ.
ເອີ ຊິໄປຖິ້ມມັນມາ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າ
ແຕກນະ ມັນແຕກທີ່ຕາເດ້.
ເພາະວ່າມັນເປັນທີ່ດິນເພິ່ນ ເກັບໃສ່ກະສອບໄວ້. ບໍ່
ບ່າວໂຊແຫຼະ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງເນາະ. ເຮັດໂລດ ເຮັດໂລດວ່າ ໂດຍ ເລ່ນດຸວ່າ.
ແມ່ນ ຖ້າຈູດອັນນະ ພວກຂີ້ເຫຍື້ອນະບໍ່ເປັນຫຍັງ ແຕ່ວ່າຄຳບໍ່ມີຂວດຫັ້ນນະ. ຂວດຢ້ານມັນແຕກໃຊ່ນີ້.
ຕ້ອງລະບຽບລະບາຍນະ ຢູ່ຄູ່ດິນເຂົາເນາະ ບໍ່ໃຫ້ມັນເປື້ອນເດ້.
ໂດຍ ບໍ່ໃຫ້ເປື້ອນ.
ບໍ່ ເຂົາເວົ້າເຮົາ.
ໂດຍ ເອົາເນາະ ແລະນີ້ແຫຼະຊີວິດປະຈຳວັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດໃຫ້ມັນມື້ນະບຸນເອີຍ ຖ້າມີກິນກາແຟແຮງດີມັນມື້.
ກິນຍັງມື້ນີ້ນະ?
ກິນແລ້ວ ບ່າວເຮີມຊື້ຂວດ 30 ບໍ່ໃຫ້ກິນນະເດ້.
ບໍ່?
ເອີ
ເອີ ເອົາ ວ່າຊິເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ຢາແລ້ວຊະເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ມາກໍໄວ້ຊື້ໄປກິນມື້ອື່ນເດີ. ຖົງເທົ່າໃດກາເຟນະ? 10,000 ບໍ່? ຮະ?
10,000 ນີ້ແຫຼະ.
10,000.
ກິນ ອັນນີ້ເປັນໂສບໄດ໋.
ຮະ?
ເປັນຊອງຫັ້ນເດ້.
ກິນເປັນຊອງບໍ່?
ຊອງລະ 4,000 ນະ.
ຊອງ 4,000.
ເອີ ອັນນັ້ນແຫຼະປຶງປັງເນາະ ນ້ຳມັນກໍທຳມະດາ.
ກິນເປັນຊອງບາດນີ້.
ເປັນຊອງນີ້ລະ.
ເອົາ ໂດຍ ຊວນປັນອັນນັ້ນ ເງິນຂາຍຖ່ານບໍ່ປັນກັນ. <laughs> ເມື່ອຍແລ້ວ ເມື່ອຍແລ້ວນີ້. ບໍ່ເມື່ອຍຈັກນີ້ບໍ່?
ໃຜອຸ້ມໜ້ອຍໆນະ.
ໃຜ?
ເອີ ເຊົ້ານີ້ຖືລຸງອັນນັ້ນບໍ່ ເຂົາບຸນມາດານີ້.
ໂດຍ
ເພິ່ນມາຈົນໝູ່ຈະຂຶ້ນມາແຕ່ໃສ?
ບໍ່?
ເບົາຕຽງໄດ້ມາ
ມາຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍເນາະ.
ເອີ ມາໄດ້ລະ.
ເພິ່ນມາແຕ່ວຽກນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍແວະເຂົ້າມາຫຼິ້ນນຳບໍ່?
ຈະໝົດບ້ານກັນເນາະ ມານັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ເຈົ້າຈື່ບໍ່?
ບໍ່ ເອີ ກໍຈື່ຄົນມາແຫຼະລະ.
ຈື່ໃຜແດ່? ເອົາ ໄລ່ເບິ່ງດູ.
ຈື່ບໍ່ໄດ້.
ຈື່ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ແຕ່ບ່າວບຸນເທົ່ານັ້ນແຫຼະເຈົ້າ. ບ່າວເຮີມ ບ່າວຈັນເນາະ. ບ່າວຊາບຸນມານາໄດ້ ບ່າວຈອຍນັ້ນເດ້.
ບ່າວຈອຍຫັ້ນ.
ແບບລົດຈັກບໍ່ຈັກຄົນຫຼາຍ
ຫຼາຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບນະ. ຈະນັ່ງນະຖ່າຍ.
ໂດຍ
ບໍ່ ຂ້ອຍ
ເຈົ້າບໍ່ຈັກແລ້ວ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ. ອາຍ ອາຍໜ້າເຫຼບໍ່? ຂວັນຟ້າໜ້າດຳບໍ່?
ໜ້າງາມມີໃຜເດ້. ກໍອາຍແລ້ວວ່າເນາະ ຈົນວ່າເປັນແປ້ວເປັນແປ້ວ ຄົນບໍ່ເຄີຍເປັນນີ້ຈັກເທື່ອ. ແຕ່ວ່າໄປນອນນຳຜູ້ຊາຍຍັງໃຄເດ້.
ເອີ
ອັນນີ້ຢູ່ໃນເຮືອນກໍວືມາເລາະໄປຈັກເຫັນເຂົາ
<laughs>
ເປັນບ້າເບີ.
ໄປຢູ່ນຳຜູ້ຊາຍໜ້າງາມບໍ່?
ບໍ່ເລີຍ ເນາະ ປະມາເທົ່າໃດປີນະ.
ເອີ
ຢູ່ເຮັດຫຍັງຜົວ.
ເອີ
ຢູ່ຜູ້ດຽວສະບາຍ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ແນ່ໄດ໋ ສັກມື້ກໍຕ້ອງມີໄດ໋ນີ້ນະ.
ບໍ່ມີເດ້ ຊິເອົາ.
ຮະ?
ບໍ່ນະ.
ເອົາບໍ່ລີຫັ້ນເດ້.
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ເອົາບໍ່?
ຂີ້ຄ້ານລ້ຽງລາວ ລາວຂີ້ຄ້ານ ດຸກໍດຸ ຊົ່ວຄາວຫະ.
ລຸຊົ່ວຄາວບໍ່? ບໍ່ຢາກກິນໜູບໍ່?
ຢາກໄປຊື້ກິນ
ຢາກໄປຊື້ກິນ.
ຍິ້ມ ຍິ້ມ ບັກອີບ້ານີ້ ຜູ້ດ່າມັນຍິ້ມເສີຍໄດ້ບຸນ.
ເອົາ ລາວມັກ ລາວມັກເຈົ້າ. ເອີ ເຈົ້າຂອງລາວມັກເຈົ້າ ລາວກໍຍິ້ມແຫຼະວະ.
ກໍແຕ່ເພິ່ນລົງມາທົ່ວໃຫ້ນາງວາສະໜາປິດເດີບຸນເດີ ມັນຍາວກ່ອນ. ເນາະ ມັນດຶງຫຼາກລົງມາເນາະ.
ໂດຍ ນີ້ເດ້ ກຳລັງເປັນໝາກ
ພໍດີແລ້ວມັນປາກຈະມັນຍາມກິນຫາ.
ດຽວພໍດີລະ ໝາກຖົ່ວເຈົ້າໃຫຍ່ ດຽວຈະພາມາຊະ.
ຖ້າໃຫ້ສະໜາງປິດ ມັນດຶງແລ້ວກໍເລື່ອງມັນ. ຖ້າມັນດຶງໂລດ.
ໂອ້ ດຶງບໍ່ໄດ້ ທ່ານຍັງຍຸມບໍ່ໄດ້ເອື້ອຍເດ້.
ເນາະ ແພງເດ້ນະ.
ໂອ້ ດຶງບໍ່ໄດ້ອີຫຍັງກໍໄດ້.
ເຫັນໃຫຍ່ຢູ່ແພງມາແທ້.
ເຫັນຫຍັງກໍແມ່ນຍົວມາໂລດດຽວນີ້ນະ.
ດື້ເນາະ
ດື້ນະ.
ปากเป็นนะฮะ
แจ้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 นี่นะ ว้าว โธ่ ฮ้อนแทบบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็อากาศคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่ตก มื้อเช้านี่
ตกยิบๆ จังได๋บุญ
ฮะ?
ตกยิบๆ ได้เช้านี่
ยิบๆ ส่ำแมงขี้ตาควายเห็นบ่?
ขี้ตาควาย นี่เอ้ย สิบุญเพิ่นสลัด
โดย
ควายนี่ใช่ก็เห็นผักนะบุญ ให้มันเต็มหมดเลยค่ะ
แม่น
ใครมาก็กินเนาะ นี่มักดินได้สองต้นแล้วเด้
โดย เอา ขอแต่ขยัน ได้กินอยู่ดอก
ก็พ่อบ่ได้ขอนะ มันหลายก็ขาย นี่บ่ขายดอก ไปจะขาย
พอได้ตำกินเนาะ
เออ พอได้จง
นี่ พอดีละช่างเพิ่นมานี่ เจ้าสิได้ตำให้ช่างกินนี่
บ่ได้กินดอก มันมักเนาะอยู่
มันยังบ่ได้กินบ่?
เออ บ่ได้ดอก เขาอยากซื้อ
บ่ มันก็ใหญ่แหละเนาะ เผื่อนั่น
มันเฮ็ดเฮิงบ่ได้ โทษแต่ผู้ก็บ่อยากหาน
ไผ?
มันจะเกินบ่ ทิศสองทิศหานบุญ
อ้าว เบิดหลังนี่แล้ว เฮือนหลังใหญ่นี่
เออ
ได้กินอยู่ดอกนี่
ไผกระท่วมซะนางเนาะ คือใหญ่แท้เอื้อยว่ะ
โดย
ของไอ้พัดได้ฉันบุญ
โดย
พัดได้ฉันใหญ่บ่?
จังหวะ
บักพัดนั่น
ก็สิใหญ่อยู่แล้วว่า เฮาก็บ่ได้อันนั้น เข้าไปถามเพิ่นจักเทื่อ เนาะ โอ้ รถยังอีกสมาอีกแล้วพุ้น
เพิ่นสั่งทรายบ่?
ฮะ?
สั่งทรายทาง
แม่นบ่รถสั่ง แม่นบ่รถแก่ทราย?
แม่นบ่?
บ่แม่นนะนั่นน่ะ
บ่แม่น มันมาเฮ็ดหยังน่ะ
โอ้ ปูนลงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สองโตนบ่น่ะ ป๊อโต พี่น้องเอ้ย สองโตนนี่เท่าไหร่ 80 สอบบ่?
แม่นว่าน้อง บ่จักได้เลย บ่จักได้เลย
แม่นเลยเนาะ
คนบ่ฮู้เงินได้บุญเอ้ย
เพราะว่าโตนหนึ่งมันมี 20 เนาะ
เออ
มี 20 กระสอบ เอ้ย
สองโตน
40 เนาะ แม่น สองโตนเนาะ ลืมพี่น้องเอ้ย
ได้ยังได้เจ้านะ
ฮะ?
ได้ยังได้สิช่วยเอื้อยนะ
บ่มีแหละ เฮ็ดได้
บ่ได้ ค่ะ มาแต่ไกลมีบ่?
ฮะ?
ทางไกลนี่ล่ะ
ไผ?
ว่าเพื่อนว่าจะให้มาช่วยเอื้อยนะ
บ่มีทางเฮาน่ะ
เพราะว่าน่ะ
มีแต่ทางลุงเฮิมนะ
เนาะ รวยเละนั่นหนึ่งเนาะ
ทางลุงเฮิม
เนาะ
ฮะ?
เฮิมนั่นรวยเละนั่นหนึ่งนะ
ทางลุงเฮิมรับผิดชอบอันน่ะเรื่อง
เมื่อกะอันในวันอาทิตย์แล้วก็ไต้ธูปแด่เด้อ
ฮะ?
ให้เขาฮ้อนเขาร้อนวันนี้ ให้ช่วยผู้ข้าได้วันนี้เด้ เจ้าเว้าเองอะ
ไผ?
เจ้าแหละหนุ่มอันนี้
บ่
ให้เจ้าว่า เออ ให้ผู้ข้า คนทางใกล้นี่คิดอีดูผู้ข้าเด้อ เจ้าเว้าเองไปนะ
บ่ ต้องเอาในนี่บ่เดี๋ยวนี้
ต้องให้เขาช่วยเหลือแด่ ให้ฮ้อนให้ร้อนแบบนี้นะ บุญเข้าใจบ่ เออ ต้องนบได้ๆ คนเฮาหา
เออ
ผู้ปลาเค็ดมันก็มาดูได้เงินเนาะล่ะ แม่นนะน้องเอ้ย
โดย
ก็ใส่ผู้ข้าเด้อ มันฮ้อนจะไผมันก้อยคืออู่ไปสิได้เจ้าว่าสิ
บ่ ต้องเล่น
ไผ เออ
ต้องเล่นในนี่เลยคุมื้อนี่
ซ้ำว่า ซ้ำเขาพากมาให้ผู้ข้านี่ ผู้ข้าแช่งกินภาวะลอยผ้านั่นนี่ จังหนกปานเด้
บ่ ว่าบ่เป็น
โอ้ ตายแล้วเนาะ
<laughs> ໄປ ໄປ
ແບບບົວແຫຼະນີ້ກໍໄດ້. ເຂົາໂທມາກໍຍິ້ມໆ ຍິ້ມໆຢູ່ ບົວກະ ຈັກໃຜຝາກມາໃຫ້ ມັນນັ້ນ ມາຝາກມາໃຫ້ເອື້ອຍເດ້.
ວ່າ
ເພິ່ນວ່າເອື້ອຍເຮົາໃສ່ນ້ຳມັນລົດໄດ້ 300 ບາດ. ເອີ ເອົາໂລດແລ້ວວ່າ.
ໂດຍ.
ວ່າຢ່າງນີ້ ເອົາໂລດແລ້ວເອື້ອຍວ່າ.
ປ້າຈະໄປເບິ່ງນ້ອງຊົມໂອກ່ອນ ເພິ່ນປູກຫຍັງແດ່ແລ້ວມື້ນີ້. ໄປປ້າເດີ. ເອົາບໍ່ເງິນຊື້ກາແຟນີ້?
ບໍ່ມີກໍບໍ່ໃຫ້ເອື້ອຍກໍໄດ້.
ຮະ?
ບໍ່ມີກໍບໍ່ໃຫ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ມີກໍບໍ່ໃຫ້. ເອົາ ກໍດີຢູ່ແລ້ວ ກໍບໍ່ມີປານໃດເດ້ຊ່ວງນີ້.
ເອົາແມ່ນກ່ອນ.
ຂາດເຂີນຢູ່ເດ້ເອື້ອຍ.
ເອົາແມ່ນໃຫ້ນ້ອງວັດຊະນາຊື້ຂະໜົມກິນກ່ອນ.
ບໍ່ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຂະໜົມກິນນົມ.
ທຳລາຍກ່ອນ.
ເອົາ ຊິໃຫ້ມາຊື້ກາແຟ ເອົາ ເອົາ 10,000 ເນາະ.
ຈະໄດ້ເອົານະ.
ຮະ ເທົ່າໃດກໍເອົາບໍ່?
ບ່າວບຸນນີ້ນະ ໃຫ້ວ່ານີ້ຕັ້ງ 50 ບາດ.
ເອົາໃຫ້ 10,000 ຊະ.
ເອົາບໍ່ວ່ານັ້ນ.
ເອົາ 50 ເອົາ.
ເຂົ້າໃຈນ້ອງ. ເຂົ້າໃຈລະ.
ໄວ້ຊື້ກິນ ກິນມື້ອື່ນເດີ.
ໂອ້ຍ ກຸ້ມໝົດຊິມື້ບໍ່ໄດ້. ເຕົາຖ່ານ.
ມື້ອື່ນນີ້ບໍ່ມີຫຍັງໃຫ້ມື້ອື່ນນີ້ເດີ.
ບໍ່.
ມີແຕ່
ຂ້ອຍບໍ່ເອົາດອກ.
ມາເບິ່ງເຈົ້າເຮັດຖ່ານນະບັດນີ້. ໄປເດີ.
ຊື້ຊາ ຊື້ຊານຳເອື້ອຍເດີ.
ບໍ່
ໃຫ້ໄດ້ 10 ສອບມັນນີ້ ອ້າວ.
ບໍ່ຊື້ນະ. ຜູ້ເນາະ ລ້ຽງໄວ້ຖ້າພະຈັນຢູ່ ຄ່ຳເພິ່ນວ່າ.
ຢາກມາຕອນໃດລະສົ່ງຄົນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໃສ່ເສື້ອສີດຳຄືກັນດອກ. ບັກຫຼໍ່ຕະຫຼໍ່ນະ. ໂຕເພິ່ນກໍຫຼໍ່ຄືກັນແຫຼະ ເຈົ້າກໍໄດ້. ຄົນມີເມຍມັນຢາກຫຼໍ່ໄດ໋.
ບໍ່ ຄົນບໍ່ມີເມຍຂີ້ຮ້າຍບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ເຂົາບໍ່ມັກຂີ້ໜ້າຂີ້ຕາວ່າ. ຢາກຫຼໍ່ຈະໄດ້ກະແຂ່ງກັບລີບ ເຂົາບໍ່ມັກ ບໍ່ມັກຜູ້ຊາຍ.
ເອົ້າເຮີ້ຍ
ເຂົາມັກຮຶກໄດ໋.
ຮຶກບໍ່? ຮຶກຄືເຮົານີ້ບໍ່?
ເອີ ແບບຫຼໍ່ໆ.
ເຮົາກໍຫຼໍ່ເດ້.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍຫຼໍ່ຊ່ຳນີ້ເລີຍເນາະ.
ໂອເຄ ໄປປ້າເລີຍ. ດຽວໄປເບິ່ງນ້ອງຊົມໂອກ່ອນ. ສະບາຍດີເດີ ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ໃຫ້ລາວເຮັດປົກກະຕິຂອງລາວ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ເບິດອັນໜຶ່ງຍັງອັນໜຶ່ງ ລາວກໍໄດ້ຕົບຂີ້ດິນຢູ່ເບິດມື້. <laughs> ຕົບຂີ້ດິນ. ເຮີ້ຍ ໄປຍັງ <laughs> ເນາະ. ໂອ້ <laughs> ບ້າກາແຟບໍ່? ເອີ ເອົາຊະເນາະ ນີ້ເດ້ ຜ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເວົ້າຫຼິ້ນເວົ້າຫົວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະລາວອາລົມດີ ຄົນອື່ນບໍ່ໄດ້ກ້າເວົ້ານະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ບຸນເວົ້າລາວບໍ່ໄດ້ຮ້າຍນະເນາະ. ຄົນອື່ນວ່າວັນສິນວັນພະນີ້ມາໃກ້ລາວ ເພາະເພິ່ນມາບໍ່ເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ລ່ຳລາກັນເດີພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ສຳລັບນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ໄປ.